ใครใจไม่ถึงอย่าดูคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการรถ Benz W202 เอาแบบสภาพพร้อมเก็บ รถไทย ต้องคันนี้เลยแต่อย่างที่บอกนะ สภาพแบบนี้ใจไม่ถึงนะครับ ไม่ได้ครอบครองแน่นอน ตอนนี้ผมอยู่ใน Mercedes-Benz C-Class W202 เป็น C220 รถไทยไมล์150,000ที่สวยที่สุดตั้งแต่ผมเคยรีวิวมา และที่สำคัญคือ ซ่อมเกินราคารถไปแล้วครับ ซ่อมเครื่องยนต์ครบทุกอย่างมีบิลเกือบ 200,000 ซ่อมอุปกรณ์ภายในภายในโคตรสวยเลย ราคาขาดทุนเพียงแค่ 319,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันทำไมรถคันนี้ถึงราคานี้ สวัสดีครับ เนมจากช่อง No Name นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Mercedes-Benz C-Class W202 นะ เอาจริง W202 นะครับ ในยุคประมาณ 95 ถึงไม่เกินปี 2000 นะ ใครขับตอนนั้นโคตรหล่อและโคตรรวยนะครับ แต่คุณรู้ไหมว่าตอนนี้มีคนกลับมาเล่นรถรุ่นนี้ค่อนข้างเยอะ แต่บอกเลยว่าสภาพแต่ละคันที่ได้มานะ คุณจะเก็บให้มันเนียนนะ บอกเลยว่ามันท่วมเกินราคารถแน่นอน ใช่จะมีเงินแล้วจะเก็บได้นะครับ เพราะอะไรรู้ไหม ของและอุปกรณ์ภายในทั้งหมด ณ ปัจจุบันคือหายากมากแล้วนะครับ แล้วมันโคตรแพงเลย ใครที่ชอบเล่นรถโปรเจกต์นะ คือต้องการ restore กลับมาย้อนวัยกลับมานะครับ ถ้าคุณทำนะ เสียทั้งตังค์นะครับ ไม่รู้จบหรือเปล่า เสียเวลา ผมแนะนำนะ ซื้อแบบที่เขาทำโปรเจกต์จบๆ แบบขาดทุน คุ้มกว่านะครับ W202 นะ ตัวนี้เป็นเครื่อง C220 ตัวรถเป็นปี 95 สีเขียวตรงรุ่นเลย สีโคตรสวยเลย เอาจริงๆนะ ในยุคนั้นผมเคยถามพี่ๆหลายๆท่านที่เกิดทันนะครับ สีพวกนี้เป็นสีที่ขายยากนะ ในสมัยก่อน แต่สมัยนี้กลับเป็นสีที่หายากนะครับ สีแดงอย่างเงี้ยเมื่อก่อนไม่ค่อยมีคนซื้อ ส่วนใหญ่จะซื้อเป็นสี plain นะครับ แต่ตอนนี้สีแบบนี้สีพิเศษแบบนี้เอามาแต่งตอนนี้นี่คือโคตรหล่อ อย่างที่สองตอนนี้ W202 ในตลาดนะครับ สภาพส่วนใหญ่ที่ได้มานะ โอ้โห ไม่รู้ว่าสภาพแบบไหนแล้วนะครับ ไม่โทรมเครื่องก็ไม่ไหว ซึ่งรถแบบนี้จริงๆเป็นรถที่ขับดีอยู่นะ แต่อย่างที่ผมบอกนะ ตัวรถตอนนี้มีขายหลักหมื่นก็มี รถเดิมๆ สภาพไม่น้อยๆ นี่หายากมาก เมื่อก่อนออกมาเป็นล้านนะครับ ตอนนี้ 20 เกือบ 30 ปีแล้ว สภาพได้แบบนี้นี่คือหาแทบไม่ได้ คันนี้นะครับ ตัวรถเป็นรถปี 95 ผมบอกเลย เป็นรถไทยที่ restore กลับมาได้สวยที่สุด ภายนอกนะครับเป็นสีเขียวจัดการทำทั้งหมด มีชุดแต่ง AMG นะครับ ทุกอย่างเป็นของแท้หมด โลโก้ AMG ยังเป็นโลโก้แท้เลยสปอยเลอร์เป็นของแท้หมดเลยนะครับโอ้ยจริงๆขับดีมากล้อนะครับก็เป็นล้อตรงยุคตรงวัยเลยโช้คช่วงล่างทำหมดแล้วนะครับโช้คตัวนี้สปริงเป็น Bilstein เซ็ตมาโอเคเลย service เครื่องเกียร์แอร์ครบหมดนะครับเดี๋ยวดูเครื่องยนต์มีบิลเป็นฟ่อนเลยแล้วที่สำคัญนะเบาะภายในคันนี้นะ โคตรสวย สวยมากอ่ะคุณรู้ไหมว่า คุณกว่าจะหาอะไรอุปกรณ์แบบนี้ได้นะผมไล่ให้ดูง่ายๆพวงมาลัยนี่ก็หลายพันแล้วนะครับสิ่งที่หายากและแพงนะนี่คุณดูคิ้วไม้ทั้งหมดตรงนี้ คิ้วไม้ทั้งคันเป็นหมื่นนะครับ ตัวจอแอร์ บอกเลยว่าจอแอร์เนี่ยไม่ถูกเลยจอแอร์ทุกอย่างของใหม่นะคุณดูเนี่ยแข็งโป๊กเลยนะครับไม่กรอบไม่แตกสวิตช์ทุกอย่างใช้งานได้ปกติและที่สำคัญคือ หนังคันนี้นะครับส่วนใหญ่เนี่ยเดิมแล้วก็สวยมากๆนะครับอุปกรณ์เนี่ยพวกนี้เนี่ยใช้งานได้หมด คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้ชิ้นนี้กี่พันแล้ว ไม่ได้หาง่ายเลยนะแพงหมดเลยนะครับจากประสบการณ์ที่ผมทำโปรเจกต์มานะ เชื่อเหอะซื้อรถแบบที่ทำเสร็จแบบนี้นะ เอาจริงแม่งคุ้มกว่าเยอะเลยครับถ้าคุณตีง่ายคุณซื้อรถตอนนี้100,000นะครับหลักหมื่นก็ได้ สภาพใหม่ผมว่ามากกว่านี้แน่นอนหลักหมื่นมีนะครับคุณทำสีต้องกี่หมื่นแล้ว นะครับสีเครื่องยนต์ทำ step ที่นิ่งๆเดิมๆแบบนี้เนี่ยต้องมีหลักแสนอยู่แล้วนะครับเบาะภายในอุปกรณ์แต่งอีกโอ้ยอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆเบาะหลังเสา A เสา B นะครับทุกอย่าง firm มากและที่สำคัญนะเบาะหลังอ่ะ คุณลองนั่งดู มันให้ความนิ่มนวลของ original มากๆเลยออกปี 95 เลยนะครับเล่ม book service ยังมีนะครับบิลซ่อมเป็นแสนเลย option ภายในก็มีครบหมดนะครับจากรถศูนย์นะเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะปรับยังใช้งานได้อยู่คู่หน้านะครับ คันนี้นะผมแนะนำอย่างนี้สำหรับคนที่ต้องการรถเดิม รถศูนย์ไทย สภาพ restore แล้วไม่อยากเจ็บตัว คันนี้เหมาะสุดเลยครับคุณจะเก็บ step นี้อีกประมาณเกือบ 200,000นะภายในอีกประมาณ100,000สีอีกเท่าไหร่ ทำเบ็ดเสร็จเนี่ยผมว่า 3-4 แสนนะตอนนี้ราคาจับต้องได้ครับขายขาดทุนมาเลยเพื่อนผมเจ็บมาให้ราคานะครับ 319,000 บอกเลยนะงบไม่ถึงไม่ต้องมาดูครับ เอาจริงคันพวกนี้มันเลือกคน เพราะจริงคนน่ะไม่เข้าใจหรอกว่ารถแสนเดียวเก็บ 200,000 300,000 เป็นยังไง ผมเป็นคนหนึ่งที่ตอนนี้ก็มีทำรถให้ลูกค้านะครับหลายๆท่าน เท่าไหร่ยอมจ่ายแต่ขอกลับมาให้เดิมแล้วต้องมีคนเดินมาดูนะครับ คันนี้ผมพูดตรงๆผมจอดกินข้าวนะอยู่วันหนึ่งอ่ะมีคนเข้ามาดูมันโหเป็นพี่หลายๆท่านเข้ามาดูเยอะมากนะครับใครสนใจครับ 061-746-6222 นะครับโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยจะแลกจะเธอจะขายอย่าฝากขายเนี่ยโทรเข้ามาได้นะครับ ถนนโล่งๆนะจริงๆรถ เครื่องยนต์ มันไม่ใช่รถซิ่งนะครับ มันก็ค่อยๆขับตาม feeling ของมัน แต่สิ่งหนึ่งที่ผมชอบอย่างหนึ่งนะ feeling old school มากนะครับ ตัวรถมันเป็นคันเร่งสายเนาะ มันอาจจะไม่หวือหวาปี๊ดป๊าดมาก แต่ตัวรถนะ เครื่องดี แอร์เย็น เพลงเพราะ ความร้อนไม่มีแน่นอนนะครับ จอดเป็นชั่วโมง 2-3 ชั่วโมงได้ เพื่อนผมเนี่ย คันนี้เนี่ยขับตอนที่มี แผ่นดินไหวนะครับ จอดอยู่เฉยๆเกือบ3 ชั่วโมง ความร้อนไม่ขึ้น แล้วมันขับดีจริงๆนะคุณ คือผมเข้าใจแล้วว่าทำไมยุคประมาณเนี้ยเนี่ยคุณดูเร่งแซงก็ ถือว่าพอได้นะครับ คุณจะเอาอะไรกับรถ 30 ปีที่สามารถขับได้ทุกวัน ผมว่าคันนี้ขับได้ทุกวันนะ เขาจัดการซ่อมมาครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูให้จบ มีบิลให้ครบ คันนี้นะผมชอบอย่างหนึ่งคือตัว body กับสีครับ คันนี้สีเขียวนะ ตัว body มันสวยมากนะคุณ สวยแบบสวยเลยอะ่ะ body สีแบบนี้หายากนะครับ สีเดิมแบบนี้หายาก บอกเลย เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่าตัวรถคันนี้เดิมขนาดไหนครับ บอกเลยว่าช้าอดแน่นอน โอเคครับ มาดูสเปคนะครับ แล้วก็ความงามของตัว Mercedes-Benz C-Class นะ คันนี้งามจริงนะครับ ตัวรถเป็น W202 นะ สวยสุดตั้งแต่ผมเคยรีวิวมาเลย คือมันสวยด้วยธรรมชาติของมันนะ ตัวรถเป็นสีเขียวนะครับ ตรงรุ่นทำสีมาอย่างดีนะครับ ตัวรถต้องบอกนะ คันนี้คือได้เดิมนะครับ ไม่มีชน สติกเกอร์ทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็แต่ง AMG แท้ทั้งคัน ชุดแต่งแท้หมดนะครับ ไม่ถูกเลยนะ บอกเลยสภาพนะครับ มาดูนะ ตัวรถนะครับ กันชนหน้าเป็นกันชนหน้า AMG นะ อุปกรณ์ทุกอย่างของแท้หมดเลยนะครับ ไฟดูไฟด้านล่างนะ สวยงามมาก นี่เครื่องสตาร์ทปกตินะครับ นี่คือไฟเลี้ยวนะครับ ทุกอย่างสภาพดี คุณดูที่ปัดนะ นี่ออปชันที่ปัดนะครับ สภาพทุกอย่างคือ จัดการซื้ออะไรเปลี่ยนให้หมด คุณดูกระจังหน้าสิ คุณดูสภาพความเดิมของมัน หล่อมาก หล่อสุดนะครับ คิ้วโครเมียมทุกอย่างเนี่ย สภาพดีมากๆเลย เนี่ย ดีสุดเลยนะครับ มาดูเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ M ตอง1นะ 4 สูบแถวเรียงนะครับ 2,200 ซีซี ตัวโรงรถโรงงานได้ให้แรงม้าประมาณ 148 แรงม้านะ เครื่องตัวนี้นะครับ จริงๆ คือทนนะ แล้วเขาเก็บมาคุณดูบิลเนี่ย เดี๋ยวเราให้ดูบิลอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยบิลเป็นฟ่อนเลยนะครับ บิลเหยียบ 200,000 นะ แต่ที่สำคัญคืออยากให้ดูสภาพเนี่ย ตัวรถมันถูกครับ แต่ของมันแพง มันหลายอย่างเนี่ยคุณดูท่ออากาศเนี่ย ท่อลมทุกอย่างเนี่ย ท่อลมจัดการ เปลี่ยนให้หมดแล้วนะครับ เนี่ยอยากให้ดูเนี่ยท่อลมต่างๆเปลี่ยนหมดนะครับ อันนี้สายคันเร่งนะ คุณดูดิ ท่อหุ้มทุกอย่างเนี่ยเขาเปลี่ยนให้ใหม่หมด เนี่ยคุณดู ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ ท่อทุกอย่างเขาเปลี่ยนใหม่นะครับซึ่งเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเอง แล้วคุณดูรถเนี่ยเดี๋ยวผมอยากให้ดูสภาพ คันนี้ต้องดูสภาพนะ เนี่ยคุณดูสิ โอ้โห เนี่ยสายไฟทุกอย่างนะครับ ปกติ รถขับได้นะครับความร้อนไม่ขึ้นแน่นอน 100% นะผ่านศึกสงครามตอนแผ่นดินไหวในประเทศไทยนะครับจอดติด3ชั่วโมงไม่พังนะคุณดูความเดิมจริงๆตัวรถมันเป็นสีเนี้ยนะครับสวยอยู่แล้วนะแล้วจัดการเก็บสีให้นะครับใครอยากได้สภาพพร้อมเก็บนะ ผมว่านี่ก็ ทำเองทะลุนะครับ เนี่ยสภาพนะสวยๆเลยเป็นรถเดิมนะครับเนี่ยสีเดิมนะครับคุณดูคิ้วยางเนี่ยจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะ คุณดูอุปกรณ์นะครับ เนี่ยเราจัดการเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ สภาพรถโดยรวมถือว่าดีมากนะ คิ้วยางนี้นะครับสวยเลย นะ คุ้มสุดนะอยากให้ดูสีความเนียนของตัวรถนะครับ คือจริงๆให้ดูทั้งคันก่อน โอ้ผมชอบมากคือสีเขียว มันสวยเลย เดี๋ยวให้ดูทั้งคันก่อนนะ part AMG แท้หล่อเลยนะครับคุณดูด้านหลังนะ ไฟทุกอย่างหล่อมาก ทุกอย่างเป็น AMG ของแท้นะครับท่อแท้หมดล้อแท้นะครับ นี่ให้ดู ทั้งหมดสวยงามมากนะครับ อย่างแรกนะครับล้อนะล้อเป็นล้อ AMG นะครับ ทำสีใหม่หมดนะครับโช้คช่วงล่างนะต้องบอกก่อนเนี่ย ทุกอย่างเงาวับเลยนะครับ เนี่ย คืออยากให้มาดูของจริงโช้คเป็น Bilstein ของใหม่นะครับ ซื้อมาใหม่เปลี่ยนข้างหลังยังมีของเดิมอยู่เลยนะ คิ้วนะเนี่ย Elegant นะครับ คุณดูคิ้วดิคิ้วสวยมาก คุณดูสี คาดไปสวยงามสุด เหลี่ยมคมสวยสวยเลยนะ รถนะครับ เนี่ย คุณดูเหลี่ยมตั้งแต่เหลี่ยมนี้นะ เนี่ยเหลี่ยมเนี้ยนะครับไปถึงข้างหลังเนี่ย คือหล่อมากๆเลยนะ ตัวรถมีเสน่ห์มากๆนะครับ เดิมทุกชิ้นนะ นี่ก็เดิมนะครับ คุณดูคิ้วยางคิ้วพวกนี้ คิ้วทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับคิ้ว สวยเลย กระจกข้างสภาพแบบโคตรดี ดีสุดจริงๆหลังคานะครับคุณดูคิ้วยางนี่ กระจกเบนซ์นะครับคิ้วยางทั้งหมด คุณดูหลังคาดิ สีเท่ากันทั้งหมดโหสีโคตรสวย ขอบทุกชิ้นนะครับ แล้วทำสีนะเขาทำสีโคตรเนียนนะเนี่ยสองสี คุณดูแบบโหยเนียนจริงอะ กระจกเบนซ์หมดเลยนะครับ นี่ก็กระจกเบนซ์นะ คิ้วยางสามเหลี่ยมสวย เนี่ยคิ้วตามขอบประตูสวยงามมาก คิ้วหลังนะคุณดูให้ดูคิ้วหลัง กระจกเบนซ์นะครับ ลำโพงแผงลำโพงเดิมยังมีอยู่ทำเครื่องเสียงมาเป็นหมื่นเลยนะ หลายหมื่นด้วยครับทำเครื่องเสียงอย่างดีมา ดูคิ้วยาง นี่คือเวลาเขาพ่นเนี่ยคุณดูเก็บอย่างนี้เนี่ยคือเขาพ่นเสร็จแล้วค่อยประกอบคิ้วยางใหม่นะครับ ดังนั้นก็คือต้องรื้อกระจกออกนะค่าทำสีนี่แพงมากนะครับ นี่คุณดูความเนียน จกนะครับเบนซ์หมดเลย โคตรสวยเลยอ่ะ อีกจุดหนึ่งที่ผมอยากให้ดูนะคือความเดิมของซอกพวกนี้นะครับแล้วก็คิ้วยางพวกนี้นะคุณรู้ไหมว่าคิ้วยางพวกนี้ไม่ถูกเลยนะ เนี่ยคิ้วพวกนี้นะครับคือมันเดิมมากอ่ะ เดิมสุดเลยอ่ะพลาสติกพวกนี้นี่คือเดิมเนี่ยคุณดูนะ คิ้วยางทุกอย่างเดิมเนี่ย body นะครับถ้าให้ดูชัดๆนะ body มันมีรอยอย่างนี้อยู่นะครับ เนี่ยสวยมากๆเลยนะชนนะครับกันชนหลังเป็น AMG นะ หล่อมาก ท่อก็เป็นท่อ AMG ของแท้นะครับ ของแท้หมดนะ คิ้วทุกอย่างนี่ พวกนี้ก็เบิกใหม่นะครับ คิ้วนี้เบิกใหม่นะ นี่คิ้วนี้ก็เบิกใหม่นะครับ นี่เก็บรายละเอียดทุกอย่างดีมาก อันนี้เป็นของแท้นะครับข้างใต้มีโลโก้อยู่นะครับเนี่ยมีเลขอยู่ข้างใต้นี้ ถ้าคุณทุกคนเห็นนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เนี่ยข้างบนมี ตัวเลขมันบอกอยู่นะครับ เป็นของแท้ AMG นะ หล่อมาก โลโก้ทุกอย่างเบิกใหม่ของแท้นะครับเบนซ์นะ นี่โลโก้ AMG นี่ก็เบิกใหม่นะครับ มาจับดูได้เลยว่าเนี่ยของแท้ นี่เกือบ 3,000 นะ ไม่ถูกนะผมบอกเลย คุณดูนะครับไฟสภาพสวยๆเลย สภาพสวยมาก เครื่องนิ่งมากๆเลยนะกดเปิดแล้วเปิดได้เลย นี่คุณดูรถเดิมๆเนี่ยซอกเดิมหมดเลยนะเนี่ยส่องเข้าไปนะครับสีก็ยังเดิมอยู่ สีเดิมอยู่นะครับ นี่ กระจกเดิม เดิมหมด เดิมหมดเลยนะครับเนี่ย คุณดูซอกเดิมเนี่ย มองเข้าไปเนี่ยนี่คือสีเดิมนะ สวยงามมากนะครับ นี่คือโช้ค Bilstein นะเบิกใหม่ทั้งหมดนะครับ เบิกโช้คให้ใหม่หมดแล้ว4ด้านนะ4ต้นนะ นี่เปลี่ยนเป็นโช้คบิวนะครับขับโคตรดีเลยข้างในนะครับสีเดิมเนี่ยคุณดูนี่ความเดิม ของมันนะเดิมมากๆเดิมสุดเลยอะสวยมากนะครับบอกเลยว่าหาสภาพแบบนี้ยากแล้วก็ถ้าคุณทำเองนะเกินแน่นอนนะครับซื้อแบบนี้จบสุด ของจริงนะ คุณจะทำสภาพนี้ได้อย่างไหนได้จากที่ไหนผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่ามันยากอย่างหนึ่งคุณต้องหาล้อแม็กก็คือตัวรถที่ดีอยู่แล้วนะครับคันนี้ตัวรถดีอยู่แล้วมากดีมากเลยเนี่ยผมอยากให้ดูเนี่ยคุณดูคิ้วพวกนี้เนี่ย เบนซ์เก่านะครับถ้ารถเดิมเนี่ย จะมีรอยหยักตรงนี้นะถ้าคุณเห็นนะ เนี่ย เดี๋ยวคุณดูสภาพเดิมมากอะ คัดรีวิวนี้จะเน้นให้ดูสภาพนะครับเพราะผมพูดตรงว่าการเก็บอย่างเงี้ยโหไม่รู้จะเก็บให้ลูกค้ายังไงเลยคุณดูดิ โอ้โห นี่ข้างในก็คือสีซอกเดิมนะครับ ทุกอย่างเดิม คุณซื้อเวลา เบาะนะครับสภาพโคตรดี คือมันจะมีของเดิมแล้วก็ทำใหม่ด้วยเนาะแต่ถามว่า มันเดิมสุดๆแล้วอะครับคุณดูเนี่ย ซอกทุกอย่างเนี่ยมันเดิมมากๆเลยอะ คุณดูสภาพมองขึ้นไปโอ้โหเดิมสุด ผมอยากให้ดูแผงประตูนะครับแผงประตูทุกอย่างเดิมหมดเลยนะ เนี่ยคุณดู หนัง กำมะหยี่ โอ้โหอะไรจะเดิมได้ขนาดนี้นะ สวยงามมาก เนี่ยคุณดูสิ เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ไม่แพงไม่ถูกนะครับชิ้นพวกนี้หลายพันนะหลักหลายพันทั้งหมดนะครับเนี่ยทุกอย่างยังสภาพ คือเอากลับมาให้ได้ดีที่สุดนะครับเนี่ยกรอบแอร์ไม่แตกเลยนะ คุณดูเรือนไมล์นะครับสวยงามมาก ประตูปิดแน่นสตาร์ทรถนะครับเดิมมากๆเลยนะครับคันนี้เครื่องยนต์ทำมาครบหมดแล้วนะ สตาร์ททีเดียวชึ่งเลยนะครับ นี่คันนี้ตัวไมล์นะครับไมล์153,000นะครับ นี่ คุณสภาพตัวเรือนไมล์ คันนี้เครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าความร้อนไม่ขึ้นแน่นอนนะ ผ่านศึกสงคราม <laughs> ตอน เพื่อนผมนะครับใช้คันนี้ตอนที่แผ่นดินไหวนะครับจอดกลางถนนนะไม่เป็นไรเลยนะครับความร้อนปกติคุณดูคอนโซลผมอยากให้ดูคอนโซลนะ ผมว่าด้วยคอนโซลสภาพแบบนี้นี่หายากมากแล้วนะครับ คุณดูคิ้วลายไม้ทุกอย่างสวยงามคือเดิมๆเลยอะนะครับพวงมาลัยสวยเลยนะ ให้ดูฝั่งนี้ไปแล้วนะครับตัวนี้ปรับไฟนะครับ นี้คอนโซลทุกอย่างนะครับ แล้วก็ คุณดูกระจกนะ เดิมๆนะครับคันนี้แต่งทุกอย่างของเดิมกับของ MG แท้หมดนะครับเนี่ยไฟ นะครับ เปิดตรงกลางนะไฟนะ เนี่ย ทุกอย่างยังสวยอยู่นะครับ ที่บังแดดเนาะ มันจะเป็นลายเดิมๆของเขานะครับ นี่ โอ้โห หาอย่างนี้ก็ยากมากแล้วนะพูดตรงๆ เดี๋ยวคุณ ซื้อเวลาคุณดูผ้าหลังคานะครับ คุณดูผ้าหลังคาทั้งหมด โอ้โหสวยอะสวยสุดอะนะครับให้ดูเบาะ คุณดูเบาะฝั่งนี้นะ คุณดูเบาะ คุณดูเบาะ นะครับเบาะฝั่งนี้นะ ปรับได้ปกตินะครับ นี่ปรับนี้ปรับขึ้นลงนะนี่ ปรับขึ้นลงนะ ปรับเดินหน้านะครับ ถอยหลังใช้งานได้นะ ที่ปรับหัว นะครับ โอเคโอ้สวยสุดเลยกระจกนะครับยังใช้งานได้ปกตินะ นี่ผมเปิดทดสอบให้นะครับนี่ได้ยินเสียงกระจกใช้งานได้ปกตินะ ทั้ง4ฝั่งนะครับ ซ่อมมาครบหมดแล้วนะ หัวเกียร์สภาพสวยนะครับ นี่ สามารถลงเป็นเกียร์2ได้นะครับ ปกติเลยนะ ตัวนี้จะเป็นตัวปรับกระจกนะครับนะ ตัวนี้ผมปรับไปฝั่งนี้แล้วนะนี่เดี๋ยวผมให้ดู แป๊บหนึ่งนะครับคนดู ให้ดูกระจกนี้นะ ขึ้นพับขึ้นลงนะครับ เนี่ยปรับขึ้นได้กระจกปรับได้ปกตินะ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะเดี๋ยวผมหันไป กระจกใช้ได้ปกติ นะครับเอาง่ายๆคือออปชั่นส่วนใหญ่นะครับใช้งานได้นะกระจกตรงนี้ปรับที่ปรับแล้วก็ใช้งานได้ปกตินะครับ คุณดูลายไม้ สวยงามมากนะ เอาจริง ผมก็ไม่เคยเห็นสภาพที่ดีขนาดนี้นะครับ คือคุณอย่างนี้ กว่าจะหารถเดิมที่สภาพดีแบบนี้ได้เนี่ยคือหายากแล้วนะ แล้วก็ทำให้สภาพทุกอย่างกลับมาได้แบบนี้นี่คือ มันใช้เวลาครับเนี่ยคุณดูน็อตทุกอย่าง เขาซ่อม เขาก็หาของเก่งเนาะ เรายอมรับเลยอะ คุณดูนะผมให้ดูอย่างหนึ่งคุณดูเนี่ยตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะครับผมเจอนะเบลต์กรอบแตกไปหมดแล้วนะครับ นี่สภาพยังโอเคอยู่เลยอะนะครับคุณดูที่จับ สภาพดีจัด คุณดูนะครับ เกะทุกอย่างยังใช้งานได้ปกตินะสีเดิมๆนะ อุปกรณ์นะครับนี่ข้างในนี้ นี่คือที่วางแก้ว ยังแข็งแรงระดับหนึ่งอยู่นะครับนี่คุณดูบินเมื่อกี้ที่ผมดูนะบินฟ่อนหนึ่ง เขาทำเนี่ยฟ่อนนี้นะ คุณดูเนี่ยเกือบแสนกว่าบาทนะครับเกือบ200,000เนี่ย ทั้งหมดเนี่ย เก็บรถเกือบ200,000นะครับนี่คือแค่เครื่องยนต์นะ ยังไม่นับภายในนะครับ เครื่องยนต์ฟ่อนหนึ่งนะแล้วก็ book service ที่ผมชอบอย่างหนึ่งคือ เก็บรถนะครับต้องหาแบบนี้นะนี่ คุณดู book service นะครับ นี่ ทุกอย่างเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งมันมีตั้งแต่ตอนเกิดมันเลยนะ นี่คุณดูเนี่ย1995นะครับ book คู่มือการใช้นี่คุณดูภาษาไทยยังมีอยู่ โหหาโคตรยาก owner manual นะครับ manual ทุกอย่างนะยังมีอยู่นะครับ อันนี้ผมชอบเล่มนี้ที่สุด นี่คือหนังสือที่ออกนะครับ นี่รับรถวันที่30นะครับคุณดูเนี่ย หนังสือ warranty นะครับ Maintenance book อะ เนี่ย คุณดู โอ้โห เอาจริงนะ หาสภาพแบบนี้ไม่ได้แล้วนะครับ บอกเลยนะ โอเคครับ มาดูบิลนะ คันนี้นี่คือคุณดูบิลนะ บิลเป็นฟ่อนนะ แล้วเพิ่งทำนะครับ นี่เปลี่ยนยางเสาอากาศนะครับ ชุดที่ปัดน้ำฝนนะเนี่ยตั้งศูนย์น้ำมันกรองแอร์นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยยางขอบปุ่มล็อกวาล์วน้ำนะครับ ยางรองสปริงโช้คหน้าหลังนะ ซ่อมนะครับ กระจกข้างกิ๊บล็อกฝาท้ายนะครับ หลอดไฟนี่ยางแท่นเครื่องนะ ยางแท่นเกียร์นะครับ โช้คพวงมาลัยนะ คุณดูเนี่ย แล้วก็ค่าแรงนะครับแสนกว่าบาท แล้วคุณดูนะ นี่คือบิลทั้งหมดนะให้น้องเขาช่วยจับให้หน่อยคุณดูนะนี่ ยางแท่นนี่เพิ่งเปลี่ยนนะครับ เดือน 17เนี่ยยางแท่นเครื่อง ยางแท่นเครื่องโช้คนะครับนี่ยางฝาวาล์วนี่น้ำมันเบรกนะครับ สายอ่อนนะนี่นะครับผ้าเบรกนี่เพิ่งเปลี่ยนนะคุณดูบิล คือเก็บคงไม่มีใครเก็บบ้าๆเก็บแบบนี้นะครับ นะ นี่ ยางเสาอากาศนะครับ ดูบิลเนี่ย นะจุดฉีดน้ำฝนนะครับ ตั้งศูนย์เนี่ยดูบิลทั้งหมด กรองเครื่อง เนี่ยคือถ้า step เก็บต้องเก็บแบบนี้นะครับ น้ำมันเกียร์เนี่ยกรองแอร์ นะครับ ยางเสาอากาศ ทุกอย่างเป็นของแท้ AMG หมดนะ ดูบิลนะครับ ขอบปุ่มล็อกวาล์วน้ำ นะ เนี่ยโอ้ บิลทุกอย่างมีบิลหมดนะครับโช้คอัพของแท้ Bilstein นะครับ คิ้วล้อฝาท้ายหลอดไฟนะครับ เนี่ยทุกอย่างเนี่ยคุณดู บิลนี้แสนกว่าบาท ทั้งหมดแสนกว่าบาทนะครับ เก็บจบๆให้หมดแล้วนะนี่บิลอีกนะครับ เป็นบิลทำสีนะคุณดูนะ เบาะทั้งหมดนะครับทำสีเบาะทั้งหมดนะ แผงหลังคาหัวหมอนนะครับ ลายไม้คุณดูลายไม้นี่จะ10,000แล้ว นะครับ เครื่องเสียงเนี่ยคุณดูนะ เครื่องเสียงทำลายลำโพงนะครับ ซับทุกอย่างเนี่ย เครื่องเสียงนี่มี 20,000นะครับ นะนี่ขัดเคลือบสีชุดพรมนะครับ ไฟ นะโหคุณดูเป็นหมื่นนะเนี่ย นะครับ ยางนะครับ ยางประตูใหม่หมดนะครับ ฝาปิดนะคุณดูโห เนี่ยคุณดูบิลอีก ทั้งหมดเบ็ดเสร็จบิลนี้นะครับ ทำเครื่องเกือบ200,000แล้ว บิลนี้อีกเกือบแสนนะครับ ดังนั้นคุ้มสุดเลยนะ ใครได้คันนี้ไปนะครับ บอกเลยว่าสภาพโคตรดีเนี่ยคุณดูนะ ผมให้ดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วเนาะอยากให้ดูข้างหลังนะครับ จัดการ renovate มาครบหมดแล้วคุณดูแผงข้างหลัง สวยเลยนะครับ เสา A เสา B ทุกอย่างสวยงามมาก เบาะนะครับ เดี๋ยวให้ไปดูแผงประตูมาดูคิวทุกอย่างตรงนี้ครับ สวยสุดเลย หาได้ยังไง เอามานั่งนะครับ เบาะนะครับ สภาพนิ่มอยู่เลย ให้ดูแผงประตู นี่ คุณ คือคันนี้มัน restore มาดีจริงๆอะผิวสัมผัสทุกอย่างดีมาก นะครับ เดี๋ยวเราปิดก่อน เนี่ยคุณดูเนี่ยทุกอย่างแบบ work มาก อะไรมันจะ คืออย่างนี้นะครับ ผมต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะ ที่ผมตื่นเต้นคือรถนะครับ มันเก่าขนาดนี้แล้วอ่ะคุณดูสิ การหา detail พวกนี้นี่คือมันยากนะครับ มันไม่ง่ายเลยนะ เนี่ย พวกเนี้ย มันไม่ได้ยาก มันไม่ได้ง่ายเลยนะครับ หาของแบบพวกนี้เนี่ย ที่มันจะสมบูรณ์แบบนี้นะครับ เบาะนะสภาพโอเคมาก เนี่ยแผงประตูทุกอย่างนะครับ เนี่ย feeling คือแบบนุ่มนวลมากๆนะครับ บอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะโคตรคุ้มนะครับ แล้วก็ถ้าคุณทำเองนะ บอกเลยว่าเกินครับ ซื้อรถสภาพจบๆแบบนี้นะครับ มีบิลครบแบบนี้คุ้มกว่าเชื่อ
โอเคครับ ได้เห็นรายละเอียดแล้วก็สเปคนะครับ ของตัว Mercedes-Benz C Class เนาะตัวนี้นะครับเป็น C220 W202 นะครับ ตัวรถปี 95 นะ ไมล์150,000 restore แบบเจ็บๆมาแล้วนะครับ ราคา 319,000 บาทครับ ราคานี้เลยนะ คุณถ้าอยากซื้อไม่อยากมานั่งทำเอง ไม่อยากมานั่งหาของนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ให้ คุณพูดผมพูดตรงๆนะในอนาคตถ้าคุณเก็บสภาพแบบนี้ไว้นะ ยังไงราคาก็มีไม่ตกแน่นอนสำหรับคนที่เขาเก็บเขาอยู่ในมือของคนเก็บจริงๆนะครับ ใครสนใจครับ 061-745-6222 ครับ โทรมาที่เบอร์นี้ได้เลยเนาะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง No Name ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสภาพแบบนี้หายาก ไปแล้วครับ